ว้า ฮึบ เฮ้ยเขาแล่ออกทั้งนั้นน่ะ ของเราตัวเดียวมั้ง หอม
คุณเคยมากินยัง
เคย นี่เชฟคนหล่อ หล่อจริง ว้า โอ้ โต๊ะเขาเยอะ ใครมั่งก็ไม่รู้ ดูเอา เฮ้ยมันยังไม่หมดตัวนะ สองจานสองจาน หั่นต่อเมื่อเต็มจานหั่นต่อ